ท่านนะครับวันนี้นะครับทางร้านเรามีสินค้ามาแนะนำนะครับสำหรับผู้ที่ชอบงาน DIY นะครับหรือว่าผู้ที่จะทำรถจักรยานไฟฟ้านะครับสักคันหนึ่งนะครับตอนนี้เนื่องจากราคาน้ำมันที่ค่อนข้างสูงนะครับเราก็มีการแนะนำสินค้านะครับเกี่ยวกับรถจักรยานไฟฟ้านะครับสำหรับชุดมอเตอร์นะครับสองร้อยห้าสิบวัตต์นะครับตัวนี้นะครับ เป็นมอเตอร์ ขนาดยี่สิบสี่โวลต์นะครับสองร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ ทางร้านเราก็มีจำหน่ายนะครับแล้วก็อุปกรณ์นะครับในการในชุดของมอเตอร์มีอะไรบ้างนะครับ หนึ่งเลยนะครับอุปกรณ์หลักก็คือมอเตอร์นะครับมอเตอร์ตัวนี้สองร้อยห้าสิบวัตต์นะครับแล้วก็พร้อมในชุดก็จะมีกล่อง control นะครับพร้อมกับอุปกรณ์แถมมานะครับเป็นปลั๊กนะครับเอาไว้เข้าสายกับกล่องนะครับ กรณีที่ปลั๊กเราสายเราไม่พอเราก็สามารถต่อได้เลยนะครับ แล้วก็ มอเตอร์นะครับมอเตอร์หนึ่งนะครับแล้วก็กล่อง control นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่จะ มากับชุด ของมอเตอร์ก็จะเป็นสวิตช์กุญแจนะครับ สวิตช์กุญแจนะครับเป็นสวิตช์กุญแจสองสายนะครับที่เสียบเข้ากล่อง control ได้เลยนะครับ สายสายของสวิตช์กุญแจของ control ก็จะเป็นตัว ปลั๊ก สีแดงนะครับปลั๊กสีแดงสังเกตง่ายๆนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็จะเป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับ สำหรับ คันเร่งไฟฟ้าที่มากับ ชุดมอเตอร์นะครับชุดชุดมอเตอร์สองร้อยห้าสิบวัตต์ตัวนี้นะครับก็จะเป็น คันเร่งไฟฟ้านะครับแบบไม่มีจอแสดงผลนะครับ คือเป็นปลั๊ก ปลั๊กสาม สามช่องนะครับสองช่องแบบนี้นะครับไม่สามารถดูโวลต์ได้นะครับก็คือจะสามารถเร่งนะครับ เร่งผ่อนเบาตาม คันเร่งนะครับแล้วก็จะเป็นชุดมาแบบนี้นะครับซ้ายขวาพร้อมเลยนะครับ แล้วก็ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ ชุดสเตอร์นะครับ ชุดสเตอร์ที่แถมมากับชุดของ มอเตอร์นะครับก็จะเป็น ชุดนี้นะครับเป็นชุดฟรีนะครับ พร้อมกับเฟืองต่อนะครับเฟืองต่อก็ จะเป็นในส่วนของ ตัวนี้นะครับ เฟืองต่อเพื่อขันเข้าไปล็อกกับชุดเฟืองเดิม ชุดเฟืองเดิมนะครับ ชุดสเตอร์เดิมของจักรยานนะครับ เพื่อจะทำให้เกลียวยาวขึ้นนะครับ แล้วก็จะใส่ตัวเจ้า ฟรีโซ่จักรยานตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็โซ่นะครับที่มากับ มากับชุดนะครับ ก็จะเป็นโซ่ H ยี่สิบห้า H นะครับ ซึ่งจะมีลักษณะลักษณะ แบบนี้นะครับ เป็น เส้นเล็กกว่าโซ่จักรยานทั่วไปนะครับ ก็ชุดหนึ่งก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็สำหรับอุปกรณ์ที่เราจะต้องซื้อเพิ่มนะครับ ในการทำจักรยานไฟฟ้าเราต้องซื้ออะไรเพิ่มบ้างนะครับ หนึ่งเลยนะครับ หลักเลยก็คือ แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ ขนาด ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับสำหรับตัวนี้มอเตอร์ตัวนี้ใช้ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ หรือว่าจะเป็น แบตตะกั่วกรดก็ได้นะครับ แบตเตอรี่นะครับหนึ่งที่เราต้องซื้อเพิ่มนะครับ แล้วก็อย่างที่สองก็จะเป็นในส่วนของการ ชาร์จนะครับ คือเราต้องซื้อ อุปกรณ์ชาร์จนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวชาร์จของสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับ เป็นปลั๊กสาม pin นะครับ หรือว่าสามช่องในการเสียบนะครับ นะครับ เราต้องซื้อก็คือที่ชาร์จแบตนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดเราจะวางมอเตอร์นะครับ ในตำแหน่งที่ สั้นลงนะครับ หรือว่าตำแหน่งที่ใกล้กับตัวฟรีจักรยานนะครับ เราก็ต้องซื้อข้อต่อนะครับ เพิ่มนะครับ อันนี้เราสั่งได้เลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ หรือว่าสนใจสินค้านะครับ สั่งที่ร้านเราได้เลยนะครับ แล้วก็ สำหรับ ลูกค้านะครับที่ต้องการจะใช้โซ่จักรยานนะครับ เราก็มีตัวเฟืองนะครับ ตัวนี้เป็นเฟือง สี่ หนึ่งศูนย์ นะครับ คือสามารถใส่แทน ใส่แทนเฟืองตัวเดิม ของ ยี่สิบห้า เอช ได้เลยนะครับ แล้วเราก็จะไปใส่กับโซ่ กับโซ่จักรยานได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ต้องสั่งเหมือนกันนะครับ เพราะว่าในไทยไม่มีนะครับ ต้องสั่งออกมา จากจีนนะครับ สามารถแล้วก็อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับ ที่เราจะต้องมีก็คือเจ้า ตัว หัวชาร์จนะครับ สำหรับหัวชาร์จนะครับ ที่เราจะต้องใส่ก็คือ เราต้องเอาแบบสาม pin นะครับ เพื่อเราจะได้เสียบ กับเจ้าตัวชาร์จของสกูตเตอร์ได้เลยนะครับ เราสามารถเสียบได้เลย ถ้าเกิดเราเอาสอง pin หรือสี่ pin นะครับ มันจะไม่สามารถเสียบกับตัวชาร์จของเจ้าตัวสกูตเตอร์ได้นะครับ ถ้าเกิดเราใช้สาม pin นะครับ เราจะสามารถ เสียบเข้าตัวนี้ได้เลย โดยไม่ต้องแปลงอะไรได้เลยนะครับ ซื้อเครื่องชาร์จมาเราก็ ใช้ได้เลยนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่ อยากได้นะครับสำหรับชุด ที่คันเร่งไฟฟ้านะครับ ที่แถมมากับ ชุดของ มอเตอร์สองร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ จะเป็นคันเร่งอย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถดูโวลต์นะครับ ไม่สามารถดูโวลต์แล้วว่าต้องหาที่ติดกุญแจนะครับ หาที่ยึดกุญแจอีก นะครับ มันจะยุ่งยากนะครับสำหรับลูกค้าที่ ต้องการจะความสะดวกรวดเร็วมากขึ้นนะครับ แนะนำเป็นสินค้า ตัวนี้นะครับ เป็นสวิตช์กุญแจนะครับ พร้อมกับคันเร่งไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีจอดิจิตอลนะครับ บอกโวลต์ด้วยนะครับ แต่ในการเข้าสายก็ไม่ยากนะครับ ใน เส้นสี เหลืองกับสีน้ำเงินนี้จะเป็นเส้น สวิตช์กุญแจนะครับ ที่เรา สามารถ แปลงปลั๊กนะครับ เราก็ต่อเข้ากับ สีน้ำเงินกับแดงได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ สายคันเร่งนะครับ สายคันเร่งไฟฟ้าสามสายตัวนี้นะครับ สำหรับ สายสายคันเร่งสามสายตัวนี้นะครับ เราสามารถ ตัดนะครับ ตัดตัวเจ้าปลอกคันเร่งไฟฟ้าตัวเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีมาแค่สามสายนะครับ เพราะว่าเป็นคันเร่งอย่างเดียวไม่มีบอกโวลต์นะครับ เราตัดตามสีเลยนะครับ สีดำเข้าสีดำนะครับ สีแดงเข้าสีแดง แล้วก็เหลือสีเขียวเข้ากับสีขาวนะครับ เราตัดต่อได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็เสียบเข้ากับ กล่อง control ตัวนี้ได้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อ หรือว่าสอบถามนะครับ ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมี แนะนำนะครับ แนะนำกัน ก็วันนี้นะครับมีมาแนะนำกันสินค้าประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ หรือว่าจะสั่งสินค้านะครับ ไปประกอบเองนะครับ หรือว่าลูกค้าที่ต้องการติดต่อสอบถามนะครับ เกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับ หรือว่า สนใจสินค้าตัวไหนนะครับ สามารถสั่งแล้วก็ขอลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ